ขอ ถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นิสิต ฝ่ายบรรพชิตทุกรูป ขอเจริญพร ท่านผู้บริหาร คณาจารย์เจ้าหน้าที่นิสิต ตลอดถึงพุทธศาสนิกชนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพ จะได้มาพูดถึงกำหนดการ วันบุรพาจารย์ คณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ดปีที่ 2 โครงการสามีจิกรรม <coughs> ถวายสักการะพระเถระและบุรพาจารย์
แสงเทียนส่องทางสว่างปัญญา
ประจำปี 2564 ซึ่งเป็นปีที่ 23
พ่อหลวงรอห้า แผ่บารมีคุ้มภัย
โดย คณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ด
มหาจุฬา
นำโดยพระเดชพระคุณพระราชพรหมจริยคุณ
ลงกรณราชวิทยา
เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด
ลัยกำเนิดจากน้ำพระทัยเมตตาห่วงใย
เจ้าวาดวัดบ้านเปใหญ่ และคณะสงฆ์ ร่วมกับ
ให้ การศึกษา
วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
สร้างคนฉลาดสร้างชาติด้วยธรรม
นำโดยท่านพระครูวาปีจันทคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.
งดงามเลิศล้ำชีวิตผลผลิตปัญญา
ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด และคณะผู้บริหาร คณาจารย์เจ้าหน้าที่
สังคมตื่นตัว
และ มูลนิธิเพื่อการพัฒนาวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด
ประชาชนตื่นตา
โดยคณะกรรมการมูลนิธิ
มองเห็นเนื้อบุญคุณค่าแสงเทียนศรัทธาส่องไกล
ทั้ง3ส่วนนี้ได้ร่วมกันจัด งานอันเป็นงานสำคัญงานหนึ่ง
เสริมการเรียนรู้ธงสีชมพ
ซึ่งเป็นงานประจำปี ซึ่งในูปีนี้ในสถานการณ์
เด่นตา เน้นการศึกษา
การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส
นำศาสนา
โควิด -19 ก็เลยได้ปรารภ
ส่องใจ วิไลสงร้อยเอ็ด
การจัดงานผ่านระบบออนไลน์
คำ คู่แผ่นดินไทยเติมหลักสูตรตามยุคสมัย
ซึ่งเนื้อหา ใจความสำคัญของการจัดงานนั้นก็เป็นการ
เลือกเรียนได้ตามภูมิที
รำลึก นึกถึงองค์บุรพาจารย์
่ มี
แล้วก็เป็นการถวายสักการะพระเถระ
แสงธรรมส่องทางสว่างสวัย
ซึ่งการจัด ในปีนี้ก็เน้นไปที่
มหาจุฬาผู้ให้
ระบบออนไลน์เป็นหลัก
ดุจดังร่มใสชีวี
คำว่าระบบออนไลน์นี้ก็คือ ไม่เน้นผู้ที่มาร่วมงาน
กิ่งการสาขา
ในพื้นที่
แผ่คุ้มทั่วฟ้าธานี
ในสถานที่วิทยาลัยสงฆ์นี้ ก็คือจะ
ดุจดังพระบา
เน้นการถ่ายทอดสด
รมี
ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆหรือว่าผ่านการถ่ายทอดสด
ล้านปีก็ยังง ด งาม
ระบบ Facebook ของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อันนี้คือคำว่าผ่านระบบออนไลน์ ส่วนกำหนดการในวันที่ 27 สิงหาคม 2564 นั้น โดยมีพระเดชพระคุณพระราชภูมิจยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี ซึ่งเมื่อพระเดชพระคุณเดินทางมาถึง ยังบริเวณพิธีแล้ว
เสริมการเรียนรู้ธงส
ท่านพระครูวาปีจันทคุณผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด
ีชมพู เด่นตา เน้นการศึกษา
ก็จะได้กล่าว ถวายรายงาน
นำศาสนา
หลังจากนั้นก็จะเป็นการถวายปัจจัยระดมทุน
ส่องใจ วิไลสงฆ์ร้อยเอ็ด
เข้ามูลนิธิเพื่อการพัฒนาวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด
ทำรงคู่แผ่นดินไทยเติมหลักสูตรตามยุคสมัย
ซึ่งในปีนี้ มูลนิธิเพื่อการพัฒนาวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดก็จะมีการระดมทุนครั้งให่ญ่
เลือกเรียนได ตามโคงที ม
อีกครั้งหนึ่ง
ี
เพื่อเป็นการ
แสงธรรมส่องทางสว่างสวาย
นำปัจจัยที่ได้จากการระดมทุนนี้ไป
มหาจุฬาผู้ให้
มอบ การช่วยเหลือ
ดุจดังร่มใส
ค่าเล่าเรียนค่าศึกษาให้แก่พระภิกษุสามเณร
วี กิ่งการสาขา
ที่ได้รับผลกระทบ
แผ่คุ้มทั่วฟ้าธานี
จาก โรคระบาดในครั้งนี้ สืบเนื่องจากพระภิกษุสามเณรพระนิสิตเหล่านั้นี
ดุจดังพระบารม
ได้รับผลกระทบยังไงก็คือได้รับผลกระทบจาก
ล้านปีก็ยังงด
โรคระบาด
งา
ไม่มีงานไม่มีกิจนิมนต์
ม
ญาติโยมจัดงานไม่ได้พระภิกษุสามเณรก็ พอได้รับผลกระทบไปด้วย ฉะนั้นมูลนิธิเพื่อการพัฒนาวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด ก็เลยได้จัดระดมทุนครั้งใหญ่ขึ้น เพื่อนำปัจจัยทั้งหมด ไป มอบทุนให้แก่พระนิสิต ดังที่อาตมาได้กล่าวไปแล้วในเบื้องต้น หลังจากพิธี ถวายปัจจัย เข้ามูลนิธิเสร็จแล้วก็จะมีการมอบเกียรติคุณ แด่ผู้อุปถัมภ์ ผู้บริจาคร่วม ระดมทุนในครั้งนี้ เมื่อมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่ผู้อุปถัมภ์ มูลนิธิแล้วก็จะเป็นการประกาศ รายนามผู้ทำคุณประโยชน์ ต่อพุทธศาสนาและก็ศิษย์เก่าดีเด่น ซึ่งปีนี้ก็จะประกาศผ่านระบบออนไลน์ ไม่ให้เดินทางมารับโล่รับเกียรติบัตรเหมือนปีที่ผ่านมา อันนี้ก็จะเป็นการประกาศ ไปผ่านระบบออนไลน์เพื่อที่จะ ให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการ ซึ่งเป็นการประกาศผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพุทธศาสนาและก็ ศิษย์เก่าดีเด่นเป็นประจำทุกปี ในงานวันบุรพาจารย์นี้ หลังจากประกาศรายนามผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพุทธศาสนาและก็ศิษย์เก่าดีเด่น เสร็จแล้วก็จะเป็นพิธีบำเพ็ญกุศล ประกอบพิธีทักษิณานุปทาน อุทิศถวายแด่บูรพาจารย์ อันนี้ก็จะนิมนต์พระ ซึ่งทุกปีที่ผ่านมาก็จะนิมนต์พระจำนวนมาก พระมหาเถระพระเถรานุเถระเป็นหลายร้อยรูปแต่ว่าปีนี้ สถานการณ์การแพร่ระบาดทางมหาวิทยาลัยก็ มีมติร่วมกันว่านิมนต์มาเพียง10 รูป เป็นพระเถระในพื้นที่ นิมนต์มา10 รูปประกอบพิธีทักษิณานุปทาน เพื่ออุทิศถวายแด่บูรพาจารย์ หลังจากนั้นพระเดชพระคุณพระราชภูมิจยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้เป็นประธานก็จะได้กล่าวสัมโมทนียกถา แล้วก็บรรยายพิเศษ ถึงความสำคัญ ของการจัดงานวันบุรพาจารย์ ของคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นปีที่2แล้วก็เป็นโครงการสามีจิกรรมถวายสักการะพระเถระและบูรพาจารย์ ประจำปี 2564 ซึ่งเป็นปีที่ 23 ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้ นำบุรพาจารย์ทั้งจังหวัดนะ เป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดเจ้าอำเภอทุกอำเภอ ในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ดมาร่วมกันจัดที่นี่ ก็ถือว่าเป็น ความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ เรียกว่าเห็นความสำคัญขององค์บุรพาจารย์ ซึ่งพระเถระเหล่านั้นล้วนแต่เป็นมีคุณูปการต่อ วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดต่อคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นอย่างยิ่ง หลังจากนั้นก็จะเป็นการถวายเครื่องไทยธรรมพระสงฆ์อนุโมทนา กรวดน้ำรับพร แล้วก็ชมการแสดง ถวายแด่บุรพาจารย์ผ่านระบบออนไลน์ เป็นการแสดงเพลงมหาจุฬาผู้ให้ซึ่งเป็นเพลง ประจำวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด โดยคณะนิสิต นำโดยท่านอาจารย์สมจิตบ่อทอง แล้วก็นักร้องของซึ่งเป็นนิสิตของวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด ในเวลา 11 นาฬิกาก็จะเป็นการ ถวายภัตตาหารเพล แด่พระภิกษุสามเณรที่มารับทักษิณานุปทาน ซึ่งจำนวนไม่มากนะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการพักผ่อน ตามอัธยาศัยแล้วก็เวลา 12:30 น.ก็จะมีการรับฟังการเสวนา เรื่องบุรพาจารย์เรียนรู้อดีต เข้าใจปัจจุบันรู้ทันอนาคต กับการขับเคลื่อนมจร ผ่านระบบออนไลน์ ซึ่ง คณะวิทยากรก็จะประกอบไปด้วยหลวงพ่อพระครูสุวรรณสรานุกิจ เจ้าคณะอำเภอเมืองร้อยเอ็ดซึ่งหลวงพ่อก็เป็นผู้อำนวยการมจรร้อยเอ็ดมจร ห้องเรียนจังหวัดร้อยเอ็ดรูปที่1ตั้งแต่อยู่วัดสะทอง ซึ่งพระเดชคุณหลวงพ่อก็เมตตาได้เป็นองค์วิทยากร รูปที่2ก็ประกอบท่าน อาจารย์พระครูเอกกุศลสตาธิคุณ เจ้าคณะอำเภอทวัดบุรี เป็นศิษย์เก่ามจรร้อยเอ็ด เป็นอดีตเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเป็นผู้มี ส่วนสำคัญในการจัดตั้งวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดเช่นเดียวกัน ในช่วงที่เปลี่ยนผ่านจากวัดสะทองมาสู่บ้านท่าเยี่ยมแห่งนี้ รูปที่3เป็นพระครูปริยสุทธิคุณ เจ้าคณะตำบลหนองบัว เป็นศิษย์เก่าพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด สำเร็จการศึกษาเมื่อปีที่ผ่านมานะ แล้วก็เป็น นิสิตผู้ให้ความสำคัญกับการจัดตั้ง
แสงเทียนส่องทางสว่างปัญญา
มูลนิธิเพื่อการพัฒนาวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด เพราะว่าท่านอาจารย์ก็ได้ระดมทุน
พ่อหลวงรอห้า
จากศิษยานุศิษย์
แผ่บารมีคุ้มภัย
หลวงปู่สุขยโสธโล ได้มา
มหาจุฬา
มอบให้วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดจำนวน 200,000 กว่าบาท
ลงกรณราชวิทยา
เมื่อปีที่ผ่านมา
ลัยกำเนิดจากน้ำพระทัยเมตตาห่วงใยให้การศึกษา
ท่านที่ 4 นายบัญชาวงเสนาผู้อำนวยการโรงเรียน ป่าไม้อุทิศ 11 อันนี้เป็นศิษย์เก่ามจรร้อยเอ็ด ซึ่งได้ลาสิกขา
สร้างคนฉลาดสร้างชาติด้วยธรรม
แล้วก็ได้ไปสอบติด จน ประสบความสำเร็จเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
งดงามเลิศล้ำ
ก็จะได้มา
ชีวิตผลผลิตปริญญา
พบปะแลกเปลี่ยน ร่วมเสวนาในวันนั้น
สังคมตื่นตัว
แล้วก็ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.
ประชาชนตื่นตา
สยามพรพันธชัย
มองเห็นเหนือคุณ
รองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดฝ่ายบริหาร
ค่า
ก็จะมาเป็น
แสงเทียนศรัทธาส่องไกล
ผู้ดำเนินรายการเสวนา อันนี้คือ
เสริมการเรียนรู
กำหนดการ
้
ในเบื้องต้นนะที่อาตมาภาพก็
ธงสีชมพู เด่นตา
ในนาม
เน้นการศึกษา
ของวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด
นำศาสนา
ในนามผู้รับผิดชอบโครงการ
ส่องใจ
ในนามเลขานุการมูลนิธิเพื่อการพัฒนาวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดก็ขอสื่อสาร
วิไลสง ทำรงคู่แผ่นดินไทยเติมหลักสูตรตามยุคสมัย
ไปยังท่าน ที่กำลังรับชมอยู่ ผ่านทุกช่องทาง
เลือกเรียนได้
ได้ร่วม
ตามภูมิที่
เป็นเจ้าภาพรายการต่างๆแล้วก็ร่วมงาน
แสงธรรมส่องทางสว่างสวัย
ในวันที่ 27 สิงหาคม 2564 ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น
มหาจุฬาผู
ใน้
ให
วาระสุด้ท้ายนี้ก็ขอ
ดุจดังร่มใสช
ขอบีคุณขออนุโมทนาทุกท่านขอเจริญพร
วี